บายดีอภิเดชน้อ,นองพี่น้องๆเบิร์ตสุดๆสุดเนาะโอ้โดนเติมเน,นาะจะได้อภวพ่อกันเองเนาะเ,เท่าน,น,น,นั้นแต่ประกาศน้องก็ชิมเทาก็เคยมาเนาะอการไล่เชื่อเติมเนาะอันนี้นนใจอันนี้ใจเด้อบริส้ทธิได้อาภวพวมทางอ่าระดัดของอเจ็บอ่อนโทอทอปเนาะและการทั้งเซี่ยว สองจิดเนาะตัดกันมาโอ้มาเล่นเดอร์เออเสียวมาเล่นทางพี่เด้อมาเล่นทางอัตปะเปิดเด้อเสียวเด้อวันนี้ทางฐานสองจิตเนาะบุกเข้าก็นแบบมาถดถอยแล้วรอบงโอกาสโยะต้นกับพอดีอทางอาอาเจมอนโอทบคนน่าลงมาเล่นที่เด้อไอเด้อวันนี้อเลยโอ้ดีใจดีใจจีจีจีใจมาโอทบปีทบน้องเนาะ ปันนี้สิพรอมอ่ใไ้เอาแต่เป็นเพลงเก่าๆเนาะสะก่อนเนาะข้าทาผื้เสาหมากเนาะผมจะเอาเพลงซินซ่าๆน,ะ,นะเป็นเพลงปีพันกระไรตอนสิบหก พัวมาบ่มาหัวซับ่มาบัมาบโอ้มาแล้วมาแล้วเอ่อภรรยาของคไปซีเนอาจารย์อาจารย์ภราภเที่ชอบดีอบอิ่มเนาะเลยูดอเลยตลอดปีเลยเอยเาดหอม่ต่ารเด้อเออ มาแล้วออที่สองอเนาะอคุณยิ่งเนอะาอ้เนยอยิ่งโอ้โหรฟีโอ้โหอ้หโอหโอ้ห้หโอ้วอาอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โห้หมอ้โอ้โหอ้โหโอ้อ้โอ้อหโอหโหโอหมอยโหโ้ออ้หห ผอมาซือ er <superv ising S 3> ้อแม่ไหมแค่สวยแล้วมาแล้วมาแล้วะส่งหนีแปลเขาพนานซื้อคขแหลเลยาจองคนแรกะเอะไรอีข้นแรลกอีกเนาะบอกคู่รูฟดเนาะอันนี้แม่สวอายาอัอพี่น้องเดิรลราคาเก่าร่อยแปดสิบบาทน้องแกมฟรีวันี้เนาะห่าเชม้อนโอทอป็ันใจยีใจยญ่ thank uh -huh. ขวนทำอะไรลูกค่ะไล่แกไปเมื่อเบอร์อะไรนะเรื่อง but <laughs>